เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีครับพบกับช่วง Shooter วิทยา
วิทยา by
โดยอนุรักษ์นะครับ
By Top Secret แต่โดยอนุรักษ์
ใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกันงง
อันนี้เป็นการ service ปืนระหว่างแข่งในช่วงเบรกพักเที่ยง เราต้องมาดูเช็คความพร้อมว่า ปืนเรายังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือเปล่า เนื่องด้วยที่เป็น Open Division ครับ ปืนมัน fitting ค่อนข้างดี เราเลยจำเป็นต้องตรวจเช็คทุกครั้งกันข้อผิดพลาด
วันนี้ไม่แจมไม่อะไรเลยเนาะ
ยังไม่ติดเลยครับ
แต่ว่าก็ติดประกันไปนัดหนึ่งเนาะ
ติดประกันครับ
ติดประกันกับติดมิด
แย่
อ๋อ
แย่เลย แย่เลย
เมื่อเช้าใครเข้าสิงเมื่อเช้า
ดูแม็กมิเชลครับ
แม็กมิเชลครับแต่แม็กมิเชลไม่ได้ใช้ Infinity ครับ
ใช่
แต่เมื่อวานพูดถึงใครนะคริสเตียนพูดถึงแต่ไม่ได้เชิญมา
คริสเตียน ใช่ไม่เข้าสิงเลย
เข้าอ่างทองได้ไหม
ฮะ
ไปอ่างทองได้ไหม
ได้ก็ได้เหมือนกัน
เร็ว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 
ยัง ไม่ช่วยอีก
ยังไม่ถอดอีกเอาขอโทษ นะ
นี่ครับเราก็มาตรวจเช็คว่าคราบเขม่าเนี่ยเริ่มมีละตัวนี้ทำให้การเสียดสีมันมากขึ้นเราก็ต้องทำความสะอาดมันออกไป
คือคราบเขม่าเวลายิงไปมันก็จะเริ่มเกาะมันคือด้วยความที่มันอยู่ใกล้รังเพลิงครับมันจะมีแก๊สบางส่วนที่ มันคายออกมาตรงช่วงนี้ตอนปอกมันถอยนะครับ มันจะมีดินเพลิงดินปืนไม่ใช่ดินเพลิงดินปืนที่มันยังเผาไหม้แบบเกือบจะหมดแล้วอะไรเงี้ยตกเป็นคราบเขม่าอยู่ สังเกตง่ายก็เป็นคราบดำๆนี่ครับหน้าแรมตรงรังเพลิงครับดำเปิดเลยอันนี้ครับ
นี่ครับ
นี่ใช่นะ
นี่ครับ
ไอ้สีดำนี่ไม่ได้มาจากโรงงานนะ
มาจากนิ้วผมนี่แหละครับ
อ่ะพ่นก่อนประกอบเลยครับผลิตภัณฑ์
สนับสนุนโดย Lucus Oil อันนี้เป็น Contact Cleaner ครับ ใช้ได้ดีมากระหว่างการแข่งขันสบายผมจะฉีดนี่นะครับตรงที่มีคราบเขม่า
เอาเน้นตรงรางสไลด์ก่อนเอ้ยล้างที่ frame ก่อนได้ ล้างที่ frame ก่อนใช่ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
นี่ครับแค่พ่นยังไม่ได้เช็ดเลยหลุดแล้ว
ใช่ครับหมายถึงข้าวเขม่าเหรอครับ
น็อตนะครับหลุดมาหมดแล้ว
แฮม
อันดับที่สองนะครับเราจะทำการพ่นจุดต่างๆที่เกิดคราบเขม่านะครับ
ตรงนี้จะเป็น แรมตรงรังเพลิงนะโอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว
ปิวไปเลยปิวไปเลย
ว้าว
ปิวไปเลยนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ แค่ฉีดเฉยๆก็หลุดแหละ
คือล้างระหว่างวันมันไม่ได้เอาเนี้ยบมากครับเอาแค่พอใช้งานก็พอครับเวลาแข่งเสร็จเราจะไม่ต้องล้างเหนื่อยมากวันนี้12 stage ก็ประมาณ250นัด เอ๊ะคุณนี่ ล้างไปข้างหน้าครับพยายามพ่นล้างไปข้างหน้า
อ๋อ ขอโทษครับ
ใช่ครับเห็นไหม
รายการใครกันแน่วะ
ผมเป็นผู้ช่วยครูเช็ดทำความสะอาดก่อน
เสร็จแล้วครับเราจะเริ่มทำความสะอาดแล้ว
ถูก่อนถูก่อนถูไป คือถ้าอุปกรณ์มันพร้อมกว่านี้ก็คือควรจะเช็ดล้างไปข้างในเลย
เช็ด ขันสดๆร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือการทำความสะอาดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นไม่ได้ใช้ใบแค่รูคัตนะครับใช้อนุรักษ์ด้วยครับล้างปืน แล้วก็เช็ด
ก็ใช้ความสะอาด
แรมครับ
เน้นตรงแรมขาขึ้นครับ
ใช่แรมที่เหมือนเราเล่นสเก็ตบอร์ดครับเราแรมขึ้นแรม
นี่ครับ fingerboard ยุค90น่าจะทันนะ fingerboard
fingerboard
สูตรไม่ทัน ประกอบกลับเข้าไป
ไม่หยอดน้ำมันก่อนเลยครับ
หยอดดีเดี๋ยวก็หยอด
เช็ดอันนี้ไปพลางๆครับ นะครับหลุดเลยหลุดง่ายมากเราไม่ได้เอาสะอาดแบบ 100% ครับเราได้สัก 80% ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เพราะปืนโอเพ่นมันละเอียดอ่อนมากครับแค่คราบเขม่านิดหน่อยก็เกิดการติดขัด นี่ครับ
อ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากันออยนะครับ สารหล่อลื่นเคลือบพื้นผิวและทนแรงเสียดทานอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมขอนิดนึง
ได้อ่ะนี่อันนี้
ในรางนี้นี่ที่มันเกิดผิวเสียดสี
นี่
ตรงนี้นะครับจะเห็นเราควรหล่อลื่นมันด้วย
ตำแหน่งขัดกรมันอ่ะ
ปึ๊บแล้วใส่เข้าไปปั๊บ
แล้วก็รางสไลด์
สไตล์ผมครับเอาไปก่อนใส่ไปก่อน สไตล์ผมคือลื่นดีกว่าฝืดครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคือตรงเตงมัน
ตรงเตงนะครับตรงเตง
ใส่ไปด้วยครับห่วงตรงเตงตรงนี้ครับใส่ไปด้วย จากนั้นก็ทำการประกอบ
ประกอบ ใส่
ไกรอด
ไกด์รอดนะครับถามว่าผมใส่เป็นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน
วันนี้น่าจะใส่เสร็จพอดีครับดูแล้ว อ๋อนึกว่าจะงื้องักแล้ว
เห็นไหมครับแล้วอย่าลืมว่าเอาต้องเอาถ้าปืนระบบ2011เราต้องเอาตรงเตงลงมาด้วยเพื่อจะใส่สลักได้ การประกอบนะครับ ท่านผู้ชม นี่
แล้วก็เอา
แล้วเราก็ใส่ คันลังครับ
เดี๋ยวรอถอดลวดตอนสุดท้ายนะครับ
ไอ้หกเหลี่ยมเล็กๆนั่น
มาเดี๋ยวช่วย
คืออะไรเอาเพื่อกันไม่ให้สไลด์มันดีดกลับอ่ะ
ตัวลวดเนี่ยเหรอ
อ๋อลวดเป็นตัวค้ำ
อ๋อ
guide rod ไม่ให้มันเด้งออกไปครับ
คือมันเป็นเรียกว่าคือลวดขัดครับ
ลวดขันในสั่งซื้อจากอเมริกาเลยนะครับของอเมริกาทั้งนั้นนะครับ สุดยอดแต่ฝีมือเราตำบลครับ
ผลิต
เสร็จปุ๊บแล้วก็ดึง
อืม
จึ๊บ
อืม
ดึงเทสว่าลื่นไหม
อืม
เหนียวทำงานปกติ
อืม อืม
นี่คือการ service ปืนระหว่างแข่ง
service
แล้วจะเป็นยังไง ไปชมกันครับ
แป้วเว็บ ให้พี่ถือ
เอาเฮีย
คัด
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์Lucus Oilนะครับที่ช่วยสนับสนุนเราในการแข่งขันนะครับนี่วันนี้มาออกบูธด้วยนะครับนี่ครับนี่ไงถ้าเจอออกบูธที่ไหนสามารถเข้าไปสอบถามหาความรู้ได้เลยนะครับที่พี่ๆที่ร้านเขายินดี แนะนำทุกประเภทครับ มีสำหรับตกปลาด้วยนะจะบอกให้
วางแล้วก็ไปดูกันค่ะ
ไปชมกันครับ
ใช่
Leave your finish alone and show clear.